สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะ สูตรหวยลาวนะคะท่านผู้ชมค่ะสูตรหวยลาวของเฮางวดที่ผ่านมาผลออกนะคะ778932นะคะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ยมันหลายแต่เนาะ <laughs> ฮิวผู้ใดอยากฟังข่อยร้องเพลงบ่ เด้อนางเด้อตึงตึง ค่ะท่านผู้ชมค่ะที่ผ่านมาก็เข้าเบิ้ลหน้านะคะสูตรแอดเรนะคะเบิ้ลมันไปอยู่หน้า โอ้ยนอกภูมิใจ ค่ะท่านผู้ชมค่ะชอบก็ตามนะคะตอนนี้ทำอยู่2สูตร ได้สูตรใหม่มาอีกแล้วเด้อ แต่ว่าขึ้นอยู่กับจับตัวเลขถูกบ่ สองสูตรนี้ก็วินแหละนะท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้แอดทำอยู่2สูตรคือสูตร3ยอด เขาเก่าตัวเลขบวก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 กันนั่นละแล้วก็เอาลงมา <laughs> นะคะตัวเลขช่วงนี้ก็มาเยอะหน่อยนะคะมา6ตัว ฝากสูตรคุณยายด้วยนะคะสูตรคุณยายกับเขาเนาะ89ตรงๆขั้นเขียว เอาเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดระบาดที่นี่หลายแต่ยุ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้วทำแล้วทำแล้วทำแล้ว ทำใหม่ๆแล้ว กลับหัวคือเก่า โทรศัพท์มันถูกน้อง โอ้ยน่าเสียดาย79แอด งวดก่อนกะลงแต้มนะคะถ่าย ต่อมากะ มาลงมาเพิ่มขึ้นเนาะ79ข่อยมึงเด้อ บ่ลืมดอกว่าติ ค่ะท่านผู้ชมค่ะฝนตกเนาะก็ ยุงมันออกมากัดข่อย เราถึงเลขนะคะสูตร3ยอดงวดนี้ตัวเลขที่มานะคะมี3มี4มี2มี1มี7มี5เลขเลี่ยงอาจจะได้นะอาจจะ1 2 1 2 3หรือว่า2 4 3แบบนั้นก็ได้นะคะท่านผู้ชมคะเมื่อวานนี่ขี่รถไปโนโนบอกย้ายต่ำรถข่อย5432นะคะท่านผู้ชมคะข่อยกะ ได้ค่าขนมข่อยก็ขอโทษขออภัยขอบ่ได้มาเล่าเนาะมันกระจอจันเด้ท่านผู้ชม เด้อดังเด้อตึงตึง ตัวเลขที่มามี4มี3มี2มี1มี7มี5นะคะ จับใส่กันเอาเด้อเดี๋ยวขึ้นหน้าจอ ตัวเลขสูตรบนสูตรล่างของเรานะคะเห็นบอด้านบนมันมา7มา7799ใช่ไหมคะก็เห็นไหมคะ9ก็มานะคะทิ้งไม่ได้เลยนะ4ตัวของเรา4ตัวบนล่าง งวดนี้มา9มา3มา7มา1 3 1แล้วก็7มาชนกับสูตร3ยอดนะคะขึ้นให้เลยนะจ๊ะขึ้นหน้าจอตรงนี้แล้วก็ดูไปด้วยนะคะ แต่แอดเน้นๆเลยชุดเดียว นะคะ43 รู้อยู่ว่ามันกลับหัวแต่ว่าอยากให้เบิ่ง <laughs> ก็ยกให้เบิ่งคือเก่าแต่ว่าก็ขึ้นหน้าจออยู่เนาะท่านผู้ชม สี่ตัว 41 43 43 14 41 43 เบิ้ลให้ระวัง 5599 นะคะข่อยก็ยังสิบ่ทิ้งเบิ้ลอยู่เด้ท่านผู้ชมเพราะว่างวดข่อยไอ้ไม่ใช่สูตรของแอดเรน่ะเคยเป็น ถ้าเกิดว่า สูตรบนล่างมาเบิ้ลใช่ไหมบางครั้งไม่เข้า งวดที่ผ่านมาแต่ว่ามาเข้างวดนี้ก็ได้นะคะ เราก็ระวังนิดนึงนะคะ แต่ว่าเบิ้ลก็ยังชอบ 55 แล้วก็ 99 อยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะใครมาชมสูตรแอดเรนะคะ ก็ขอให้มีโชคนะคะ แล้วก็ซองเลขปู่นาคนะคะแอดก็สิไปซองคือเก่าเด้องวดก่อนก็5งวดนี้ก็3เห็น3 4นะคะพอรูปแป้งขึ้นก็ขึ้นมาเมืองกึ่งรถท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ ก็ โชคดีนะคะ ทุกท่านทั้งหมดทั้งปวงขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาของตัวเราเองนะคะอย่าโทษแอดเด้อ ถ้า <laughs> สูตรแอดผิดพลาด <laughs> อ่ะขอบพระคุณมากๆนะคะสูตรคุณยายเข้าเดี๋ยว สูตรคุณยายเวียนมาอีกแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ข่อยในเด้อบ่แม่นหยังดอกถ้าบ่มีคนเบิ่งข่อยก็ขี้คร้าน เริ่มขี้คร้านลงแล้วนะ <laughs> แรกๆก็ขยันขยันเนาะ ถ้าจะใช่ก็ใช่นะคะท่านผู้ชมขาคือถ้าเราไปลงสูตรเยอะเนาะมันก็จะ เป็นลายเป็นลายไปปวดเนาะเดี๋ยวสิว่าอยากให้คนเข้ามาเบิ่งไอ้แต่สูตรแอดกับสูตรคุณยายนี่ก็ถือว่าคักแล้วนะท่านผู้ชมขาเป็นแนวทางนะคะไม่สนับสนุนการพนันนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะท่านผู้ชมขาโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมค่ะ